เซตนี้ก็จะเป็นโทนภาพเวอร์ชันที่สองนะครับ ที่เพจของเราได้แจกฟรี ก็จะเป็นเซตนี้เลยนะครับ แจกฟรี V.2 จะมีทั้งหมด ห้า โทนภาพนะ หลังจากที่เรา Import ไฟล์เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีโฟลเดอร์โทนขึ้นมาเลยนะครับ เป็นแจกฟรี V.2 by SKiN ReTouch นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างแต่ละโทนนะ สามารถเลือกแล้วปรับแสงปรับ white balance ได้เลยนะครับ ใช้ได้ทั้งใน Photoshop แล้วก็ Lightroom เลยนะ รับรองโทนภาพสวยและใช้ได้จริงทุกโทนแน่นอน อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างอีกรูปหนึ่ง ก็แค่คลิกโทนแล้วก็มาปรับแสงได้เลย ชอบโทนไหนก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ ห้า โทนภาพที่เราแจกฟรี สามารถกดดาวน์โหลดได้ในโพสต์นี้เลยนะครับสำหรับคนที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทางเพจเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไป